ชุมทางเสียงชุมทางเสียงทอง
ตามล่าเสียงทอง ตามล่าเสียงทองมาแล้วครับคุณพี่ เด็กหนุ่มทั้งสี่ไม่ได้มีดีแค่หล่อแต่ห่อความสามารถมาเพียบ หนุ่มน้อยคนแรกอนพันธ์เขียวฤทธิ์ชื่อเล่นว่าน็อกเพื่อนเรียกไอ้ลักยิ้มหมากัดต้องทำงานหาตังค์ส่งตัวเองเรียน ดีที่มีปู่ย่าและคุณพ่อเนี่ยคอยดันหลังส่งกำลังภายใน เลือกเพลงเสน่ห์ลูกทุ่งมาขึ้นชกชาวสุโขทัยช่วยกันเชียร์นะพี่น้อง หนุ่มคนต่อไปมาจากตำบลทุ่งพระยาอำเภอสนามชัยเขตเมืองแปดริ้วนายพิสิทธิ์นันทาชื่อเล่นว่าแชร์แต่เพื่อนบอกเรียกธรรมดามันไม่หาเลยจัดฉายาไอ้ตึงหนืดสามารถนอนหลับติดต่อกันได้นานกว่า 24 ชั่วโมงฝึกฝนในการท่องโน้ตวันละ2 รอบเช้าเย็นว่างปุ๊บซ้อมปั๊บไม่ท้อแท้จุดไหนยากก็ยิ่งต้องซ้อมหนักสู้เว้ยเลือกเพลงมนต์รักลูกทุ่งแม่อนาคตข้างหน้าฝันอยากจะเป็นสัตวแพทย์เอาก่อนรักษาสัตว์น้องต้องรักษาแชมป์ก่อนนะน้อง หนุ่มคนต่อไปจักรพันธ์สีแก้วชื่อเล่นว่าช้างแปรนแปรนเพื่อนจัดหนักพร้อมใจเรียกว่าช้างเน่า <laughs> เอาใบบัวไหมน้องเรียนมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกบ้านเขาอยู่ตำบลยางอำเภอกันทรารมศรีสะเกษเคยนั่งดูคนอื่นประกวดคิดว่าวันหนึ่งคนจนๆอย่างเราเนี่ยต้องได้มายืนบนเวทีชุมทางเสียงทองแหม ศึกครั้งนี้เนี่ยนั่งรถไฟปูนๆมาประกวดเลยทีเดียวในเพลงรักเธอเท่าฟ้าพี่อยากบอกน้องว่าเวทีชุมทางเนี่ยรวยจนไม่สำคัญแล้วแข่งกันที่ความสามารถ หนุ่มน้อยหมายเลข4ธนวัฒน์สร้อยดีชื่อเล่นว่าเจมว้าวเท่มากแต่เพื่อนอยากเรียกว่าไอ้เหม่งมีปัญหาไหม <laughs> เรียนอยู่โรงเรียนสะหลวงวิทยาคมบ้านอยู่ตำบลไผ่รอบอำเภอโพประทับช้างเมืองพิจิตรแม่ชอบร้องรำทำเพลงกับเต้นมากมากเลยทำร้านเช่าชุดและรับสอนเต้นซะเลยว้าวว้าวว้าววันนี้เจมส์จ๋ารวบรวมพลังมาเลยนะในเพลงเสรีขอพรไอ้เหม่งสู้สู้ชาวพิจิตรเขารอเชียร์อยู่นะน้อง
แจกแจก
เดี๋ยว
แจกอย่างเดียว
นี่ไปดูนักร้องที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ไปดูบ้านดูลีลาแต่ละคนที่เขาทำหนังของเขาส่วนตัวมาเนี่ยพี่ว่าตรงนี้เป็นความตั้งใจของคนที่เขาถ่ายกลับมา แล้วแต่เป็นจดหมายฉบับนี้เหมือนกันคนที่ส่งจดหมายเข้ามาวันนี้มีโอกาสได้ซีดีวิทยุเสื้อยืด
ครับผม
ยังไม่ทันได้อ่านในผมให้แล้ว
ฮะ
เฮ้ย
เพราะว่าเป็นนางสาวครับผม
นางสาวเอาเสื้อไปเลยหนึ่งตัวก่อน
รับไปแล้ว
เหตุผล
นางสาวอ่อนวราสมเขาใหญ่ฮะอยู่
ฮะ
ครับผม
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจดหมายเข้ามาในรายการของเราเนี่ยครับ
เขียนว่า
ครับ
บอกสวัสดีพี่ๆทีมงานรายการชุมทางเสียงทองทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เมื่อปีก่อนนางสาวอ่อนวราเคยเขียนจดหมายมาที่นี่
ครับ
แต่พอถึงปีนี้
ฮะ
นางสาวอ่อนวราก็ใช้ชื่อใหม่ชื่อว่าประกายแก้ว
โอ้ จากออนวราเป็นประกายแก้ว
ชื่อพอขึ้นชื่อพอ
ชื่อเพราะมาก
ถ้าเผื่อปีนี้